ก้อยสาวอีสานลำพะแลสวัสดีจ้ามื้อนี้มาหยังพาพี่น้องมาปล่อยปลาอีกแล้ว มื้อนี้บ่ได้ย่างลัดนี่มามื้อนี้ขี่รถมอไซค์เข้ามาไว้นะพี่เด้ ไปจ้ะ อึ๊บ ก็เทน้ำมันออกก็น้ำหนัก ใกล้ฮอดสางแล้วนะจ้ะ มันบ่ตายดอก เป็นปลาเคาะปลาเข็ง ปลาค่อน้อยปลาเข็ง เขา จะไปทางใด อันนี้เป็นบวกอยู่นะอู้ป่า คุณน่ะอู้ปลาเข็งน้อยหลายอยู่ตัวนี่ มันมุมีมุมีสิ เขา เดี๋ยวไปกันแท้ไปนี่นะจ๊ะ อันนี้เพิ่นเกี่ยวเอา มันแก่ก่อน บ่มีทางเข้านาเนาะ ก็เสียมาปล่อยนี่แล้วปล่อยสางนะ หอย สางน้อยขางหกวันนะจ๊ะ อืมปู ก้อยเบิ่งปู น้ำมันขอนแล้ว เขาปล่อยนี่ อึ๊บ เดี๋ยวก็ให้เบิ่งปลา นี่เห็นไหมจ๊ะ เป็นปลาเข็งปลาเคาะน้อย พี่ อึ๊บเอ๊ะบักหลายได้พี่ เทลงไปเลย ไป จักสิดิ้นออกมาหยังดอกปล่อยให้ไปอ่ะ ไป อยู่ในนี่บืนหนีตายเด้ ไป จะบืนขึ้นมาหยังดอก อ่ะ ไป หัวสูบอยู่น้ำหยา หัวสูบอีหยังอยู่น้ำหยาน้ำข้าเนี่ยไป บืนขึ้นมาพี่ดอก ไปได้น้ำผนแบง บ่อนนุ่มยิบยุบยิบ มาปล่อยมือละสามโลสี่โลมันเลยจ้ะ คือมือ จักว่าสิยั่งหรือบ่ยั่งเนาะ ยั่งบ่ยั่งก็สามมันเนาะ เหลือหน่อยเหลือหลายก็สามมัน ร้อยองลองอยู่ ขอกงัว พังหมดแล้วเย่หมดแล้ว เอากระดองไปดอกไป อืม เขาพันได้อันนี้นะจ๊ะ มันเขียวอยู่มันเป็นเขาตัดเนาะ ตอนนั้นหญ้ามันหกก็เลยตัด ตัดออกมันโป่งขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นเกี่ยวแล้วเรียบร้อย ไปแล้วนะจ๊ะ ก็ไปบ้านก่อนเนาะ